ลงแม่ เร็วๆ เร็วๆ เอ้า สิไปนานำติ ลงรถเร็วๆ เฮ้ย มันสวยแหม สิมาหมูบอยู่นี่จั่งใด๋ คนยังฟ้าวอยู่นี่ไว โอ้ย มันไปนำบ่ได้ หมามันหลายอยู่ท่งนานั่น ลง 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 เอ้า สิมาอีกแล้ว ไป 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 ลง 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 เฮ้ย สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คน อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮีจ้า ออกมาส่องเบิ่งป่าเห็ดขม แต่ว่าบ่ทันฮอดป่าดอก แวะมาส่องเบิ่งข้าวอยู่นาเจ้าของซะก่อน หว่านไว้พวมสิเกิด บ่แม่นพวมสิเกิดแล้ว ใหญ่เติบแล้วนี่ เขียวแล้ว โอ้ย พุ้นน่ะ ว่ามันข้าวข้อยตายบ่พุ้น น้ำท่วมเป็นเดิ่นเป็นเดิ่นอยู่พุ้น ย่างไปเบิ่งกันนะ เห็ดอีหยัง ปึ๊บ โอ้ย เห็ดผีเบื่อ โอ้ย นึกว่าเห็ดแทด โอ้ย น้ำท่วม ข้าวบ่เกิดแล้ว น้ำท่วม ก็สิได้ดกมาสามแล้วเนาะ เสียงเขียดจะนาฮ้องจ๊ะแก๋จ๊ะแก๋อยู่ บ่ได้สอนฮวกแล้ว เพราะว่าหว่านข้าวล่ะ โอ้ย ข้าวไฮ่นี่คือบ่ค่อยเกิดแท้น้อ น้ำขังบ่หึ น้ำขังเนาะ นี่ สิได้หาข้าวมาสามเด้นี่ยามนี่ ยามนั้นว่าซั่นเถาะ ดกซุมใดมันถี่ๆ เอามาสาม ข้าวพวมสิเขียว พู้น ป่าเห็ด ป่าเห็ดขม แต่ว่าจักสิมีบ่มี เกิดดีตั๊วล่ะ อยากถี่จักหน่อย ฝีมือข่อยเด้นี่หว่านข้าว <laughs> ข่อยย้านมันบ่เกิด ข่อยเห็นอากาศแห้งๆ แหม เป็นแห้งๆ ดินเป็นผงๆ ข่อยย้านบ่เกิด แต่ปานนั้นไฮ่นี่ก็ยังเป็นเดิ่นเป็นเดิ่นอยู่นี่ ขี้ฝ้าไหลฮวนๆ อยู่ ฝนสิตกอีกอยู่เด้นี่เนาะ เสียงเขียดจีน่าฮ้องอยู่ไฮ่นั่น คันแม่นฮวกก็สิมีฮวกเขียดจะนา แต่ว่าก็ลงสอนบ่ได้แล้วล่ะ มันมีป่าข้าวแล้ว หญ้าเพ็กนำคันแทนานี่ โอ้ย งามขนาด จักหน่อยเพิ่นเป็นต้นสูงๆ มาแถวนี้บ่กล้าย่างเลยเด้ พู้นเห็นบ่ คันเป็นต้นสูงๆ มาก็สิฮกๆ แบบนั้นล่ะ บ่กล้าย่างนี่ ขนาดเขาเจ้าสุมไฮ่สุมนาแล้วมันลามมาใส่เด้นี่พี่น้อง คันว่าซั่นก็เป็นป่าแบบนั้นล่ะนั่น เป็นป่าสูงๆ เพียงเข่าเพียงแอวพู้น ห่าลางเทื่อบ่กล้าย่างเด้ ย้านมันฮก เกิดดีอยู่ข้าวทางนี้ เฮ็ดนาข้อยก็เฮ็ดเองเด้พี่น้องเอ้ย บ่ได้จ้างไผเด้ข้อย หว่านข้าวก็หว่านเอง หว่านปุ๋ยก็หว่านเอง ไคแน่แต่บ่ได้ขับรถไถเองอะ จ้างเขาเจ้ามาไถให้ แก่นี่แก่ผักหุบเหบเด้นี่ ผักหุบเหบเกิดแก่นี่ดีดี แล้วก็งามงามพร้อมค่ะ มีน้ำ น้ำขัง มันเป็นต้นแก่ละ เม็ดมันก็ตกลงแถวนี้เนาะ เวลาเกิดมันก็เกิดอยู่ตรงนี้ งามคัก ก็มาถ่ายคลิปมาเก็บ ก็มาเก็บแต่อยู่ตรงนี้ล่ะ เวลาเพิ่นเป็นดอกสีขาว งามคือหยังนี่พี่น้อง นี่ อีกต้นหนึ่ง พามาเบิ่งดอกกระเจียวขาว ข้อยเอามาปลูกไว้ นี่เป็นป่าเลย อันนี้ดอกกระเจียวขาวเด้อนี่พี่น้อง พุ้นน่ะ ปึ๊บ โอ้ งาม ทีแรกมีกอเดียวสองกอนี่แหละ นี่ เอ้า โอ้ย เห็ดแทดดอกน้อยๆ โอ้ย เห็ดแทดเกิดอยู่ตัวนี้ นี่เห็ดแทด เห็ดแทด เห็ดแทด ทีแรกมีต้นเดียว ต้นสองต้นนี่ล่ะ แผ่ เพิ่นแผ่ เพิ่นขยาย ขยายนำหัวเพิ่น แพงคือหยังเด้เนาะ โอ้ย เห็ดแทดตัวนี้พี่น้อง โอ้ย เห็ดแทดเกิดอยู่ นี่ คนมาหลอยขุดหลายเทื่อเลยเด้ ข้อยออกมาเห็น ข้อยว่าข้อยมาปลูกไว้ ข้อยว่าจั่งซี้ล่ะ ข้อยเอามาปลูกไว้ ข้อยแพงอยู่ซั่นดอก เจ้าสิมาขุดเอาของข้อยจั่งใดซั่นดอก ถ้าบ่แพงไว้นี่บ่ยังปานนี้เด้พี่น้อง เบิด แพงไว้ซื่อๆ เด้นี่ นี่ล่ะ ปลูกไว้ตรงนี้ ทีแรกกอนี่ ปลูกไว้ตรงนี้ ปลูกสองกอสามกอ นี่มันก็ลามมาเรื่อยๆ ล่ะ พุ้น ใกล้สิเต็มคันแทนาล่ะ ปลูกไว้เทิงคันแทนา พุ้นเขาเจ้าหว่านข้าว ผู้เพิ่งหว่านก็มี ผู้เพิ่งหว่านข้าวก็มี แต่ว่าข้อยหว่านแต่โดนแล้วของข้อย หว่านนี่ว่ามันเกือบเดือนแล้วบัดนี้ โอ้ย คือมีหน่อยแท้เนาะ เนาะ เห็ดแทด นี่กระเทินแท้ล่ะ โอ้ย งามคัก บ่ได้เอาถุงมานำเนาะ เขาเจ้าว่าเก็บไปผัดน้ำมันหอยแซ่บว่าซั่นว่า นี่ นี่ เหลียวเบิ่งคือยังมันเป็นตากินบ่ได้เนาะ แต่ว่าที่จริงแล้วมันกินได้ มันเป็นผัก ผักชนิดหนึ่ง อิหยังเนาะ ข้อยลืมชื่อ ผักอิหยังเนาะ ผู้ใดจำชื่อได้บอกให้ข้อยฟังแหน่ ข้อยเห็นเขาเจ้าถ่ายคลิปเขาเจ้าไปผัดน้ำมันหอยมา เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ เดี๋ยวมื้อใดว่างๆ ก่อน พู้นน่ะ ถ้าเพิ่นบ่ถางถิ่มก่อน งาม ขี้ฝุ่นคอกงัว เพิ่นอยู่ใกล้ๆ คอกงัว นี่คอกงัว ยามฝนตกสะน้ำขี้ฝุ่นก็ไหลมาใส่เนาะ เอ้ย มันบ่เป็นตาขี้เดียดดอกพี่น้อง อยู่คอกงัว แต่อยู่หม่องอื่นมันก็บ่แน่แล้วว่า อันนี้มันอยู่คอกงัว ตั้งแต่อั่นขี้งัวเฮาก็เอาไปใส่ผักใส่หยังอยู่เนาะ พู้นน่ะ ยอดอ่อนๆ เลยพี่น้อง เบิ่งนี่ มันกอนี้แฮงคักนี่ โอ้ย อ่อนๆ ซะล่ะ เดี๋ยวมื้อหลังก่อน มื้อหลังก่อน ข้อยสิเอามาเก็บ เก็บไปลองผัดเบิ่ง ผัดน้ำมันหอยแหม ย่างเลาะเบิ่งข้าวเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ ถ่ายไปเรื่อยก็ยังว่าข้อยก็ได้ เอ้ย บ่ทันฮอดป่าเห็ดอยู่ ใกล้แล้วพู้น ได้เห็นแล้วป่าเห็ด แต่ว่าก็จักสิมีบ่มีดอก กะซ่ากะเซินว่ามานาแล้ว มานาแล้วก็สิไปเลาะเบิ่งหั้นนะ ฮอดป่าเห็ดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งจักหน่อยเนาะ หาเทื่อมี คันบ่มีก็แล้วไป คันมีก็สิถ่ายให้เบิ่ง คันบ่มีก็แล้วไปเนาะ เทื่อเพิ่นลอยออกรอบใหม่ เพราะว่าบ่ได้มาส่องเบิ่ง 3-4 มื้อแล้วนะ ฝนตกติดกัน หาเทื่อเพิ่นออกอีกซั่นเด้ ก็เลยมาเลาะเบิ่งใหม่ ไป เดี๋ยวไปเลาะเบิ่ง ย่างมาไกลเติบแล้วพี่น้อง ย่างโดนเติบแล้ว บ่ทันเห็นจักดอกอยู่ ติดตามมานาก็เลยมาส่องเบิ่งซื่อๆ ดอก หาเทื่อเพิ่นลอยออก ยังไม่มีวี่แววเลย ยังไม่เห็น ยังไม่มี ดอกเล็กดอกน้อยก็ไม่มี อื้อหือ พุ้นละมั้ง ฝนตกมาอีกพุ้นละ เอาอีกเนาะ จ้ะ ทันมี แต่ว่าเห็ดบ้านเพิ่นคือเป็นตาสะออนแท้ โอ้ย ออกคักออกแน่ ออกเป็นหมู่ ออกเป็นฝูง ออกเป็นหมู่บ้าน มาเฮาข่อยแล้ว พุ้น หมาเถียงนาพุ้น พุ้น หมาเถียงพุ้น มันแล่นมาแล้ว ได้ยินเสียงเขา ตัวคู่กันกับตัวดำๆ นั่นล่ะ หมาเถียงนี่ หลังคาสีแดงๆ สิมีตัวหนึ่งสีดำๆ อะ ตัวสีดำๆ นั่นเป็นมิตรกับข่อยดีดีดอก แล่นหาข่อยว่าซั่น แต่ว่าตัวนี้อยากเห่าหั้นนะ ตัวนี้ ป่าเห็ดก็อยู่ใกล้ๆ เถียงนาเพิ่นน่ะนะ <laughs> ไปบัดนี้ กลับบ้าน ข้อยสิเมือแล้วเด้บัดนี้ คลิปนี้ก็ติดตามเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำเบิ่งหยังเนาะ เบิ่งเปลี่ยนบรรยากาศจากป่าเห็ด มาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ เปิดหูเปิดตา นาตรงนี้เขาเจ้าเพิ่งหว่าน เดี๋ยวให้ไปเบิ่งใกล้ๆ เขาเจ้าเพิ่งหว่านข้าว ผู้หว่านแล้วก็มี ผู้เพิ่งก็หว่านก็มี ไปบัดนี้จบคลิปแล้วพุ้นน่ะ งัวก็ตื่น เพราะงัวพุ้นน่ะ งัวก็ยืนหูตึกพุ้น หมาก็เห่า งัวก็ตื่น <laughs> โอ้ย ยายผีบ้านี่มาเฮ็ดอิหยังวะติว่าติ <laughs> ขอบคุณพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับเชียร์ ทุกๆคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า ปื๊ด มันดอกใหญ่เป็นตาสะออนแท้บัดนี้ เน่าแล้ว เห็ดตับควาย เขาเจ้าว่ากินได้เด้นี่พี่น้อง พุ้นสปอร์พุ้น เห็ดตับควาย กินได้ แต่ว่าข้อยบ่เคยกินจักเทื่อดอก พุ้น นอนเอเลดอยู่ คักขนาด หมาตัวคู่กันกับตัวขาวๆที่มันเห่าข้อยว่าหั่นน่ะพี่น้อง นี่ แต่ว่าตัวนี้มันเห็นข้อยมานายามใดมันแล่นลงก้นข้อยดีดี เฮ้ย อ้าว ฉันสิเมือแล้วเด้อ อ้าว เฮ้ย ฉันสิกลับแล้วเด้อ บ่ตื่นเต้นแน่ติ นอนเฉย หัว